มา หมึกศอกตัวบึ้มบึ้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ อืม อืม โอ้ทุกคนครับหมึกตัวเท่าศอกนะครับหมึกศอกนะครับทุกคนสวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินวันนี้เราสัญจรกันมาพอเอียนว่ามาพัทยาครับแล้วก็เลยอยากจะกินแบบสดๆเลยนะครับทุกคนไม่ใช่หมายถึงว่าย่างเสร็จปุ๊บมากินนะครับกี้ก็เลยเปิดโรงแรมนั่งกินเลยครับทุกคนนี่โอ้โหหมึกตัวใหญ่มากอันนี้เป็นหมึกศอกแล้วก็เป็นหมึกไข่นะครับวันนี้นะครับเราจะมาฉลองหนึ่งล้านซับครับทุกคนเราจะฉลองกันทั้งเดือนไปเลยนะครับทำไมเราต้องฉลองแค่คลิปเดียวนะครับมาเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับทุกคน น่ากินมากนะครับจะยังไงดีครับอย่างนี้ไปทั้งหมดเลยดีไหมฮะ <laughs> ไม่ดีนะ <laughs> กระดองเขาออกก่อนกระดองเขายังยาวขนาดนี้เท่าศอกจริงๆทุกคนเนี่ยเดี๋ยวกี้ขึ้นรูปให้ดูเลยครับว่าตอนไปซื้อมาคือตัวจริงๆก่อนย่างเขาก็จะใหญ่มากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นหมึกไข่นะครับทุกคนไข่แท้ๆเลยนะครับทุกคนแต่ว่ามันจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่หรอกอืม หอมอร่อยมาก อืม น้ำจิ้มครับ ตึงลงไปเลย ทุกคนครับมา อืม หมึกนุ่มมาก อืม หนวดหมึกนะครับ ทุกคน อร่อยมากครับหมึกมันสดนะทุกคน น้ำจิ้มก็แซ่บอยู่นะเนี่ยวันนี้กี้ไม่ได้ปั่นน้ำจิ้มมาเองครับ ชิมละน่าจะสดได้ อร่อย หมึกนุ่มจริงๆทุกคน ฟินมากอร่อยมากครับ อืม มันมีไข่หลุดลงไป น้ำจิ้มมีสองสีนะมีสีเขียวด้วยครับ เขียวแบบเขียวอ่อนๆ <laughs> อืม อืมยังไงก็ถือโอกาสนะครับนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ support กี้นะครับมาจนถึงตอนนี้หนึ่งล้าน sub แล้วนะครับแต่ยังไงเราก็ต้องไปต่อเนาะทุกคนเนาะยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะครับอ่ากี้ก็จะแบบว่าเดือนนี้จัดเต็มทั้งเดือนเลยนะครับทุกคน มา หมึกศอกตัวบึ้มบึ้ม จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆโอ้โห อืม อร่อยมากครับ เชียร์ฉลองครับ อืมอร่อย ทุกคนครับหมึกคือดีมากดีมากจริงๆนะครับใครจะมาเที่ยวพัทยานะครับกี้แนะนำเลยครับทุกคนตลาดลานโพนาเกลือนะครับของสดนะครับผมทุกคนดูดิอันนี้เป็นไข่นะครับ ไม่เคยผิดหวังเลยครับมาซื้อตลาดมาซื้อของที่ตลาดนี้ทุกครั้งคือของดีตลอดทุกครั้งเลยอะฮะอืม หั่นหั่นมาแล้วนะเออ <laughs> ไม่ต้องตกใจว่าแบบจะกินแบบทั้งตัวตลอดเลยเหรอ หมึกไข่ก็อร่อยหมึกศอกก็อร่อยครับอืม ดูดิไข่ยังอยู่ในนี้ไม่รู้เห็นเปล่าเออนี่ไงไข่อยู่นี่ จิ้ม ซีฟู้ดอันนี้ก็อร่อยนะกี้พอดีว่ารู้ว่าร้านเนี้ยเขาทำอร่อยกี้ก็เลยไม่ปัดน้ำจิ้มมาครับ ร้านเขาอยู่ร้านแรกครับถ้าเดินเข้าตลาดอยู่ฝั่งขวามือ หมึกศอกก็ใหญ่ใหญ่ ตัวเดียวอะครับเก้าขีดเกือบโลหนึ่งอะทุกคน เต็มปากเต็มคำ หมดเนี่ยโลครึ่งครับทุกคนกี้คงกินไม่หมดนะครับผม ใครจะไปกินแบบปลาหมึกหมดโลครึ่งทุกคนโอ้โหไม่ไหวหรอก ปลาหมึกผักชี แตงกวา คือความเข้ากัน อืม อืมอยากให้ทุกคนดู น้ำจิ้มมันก็แซ่บอยู่ หน้าตลาดเขาจะมีรับย่างด้วยครับ แต่คำถามคือ ไม่ดึงกระดองออกหน่อยเลอ <laughs> หรือว่าไม่ได้ล้างเลอ ค่าย่างก็ห้าสิบบาทอยู่นะครับ โลครึ่งเนี่ย หนวดหมึกหนวดหมึก จิ้มจุ่มลงไป ว้า เหลือหนึ่งตัวผัดกระเทียมครับ อีกได้อีกหนึ่งมื้อใหญ่ๆอู้ยไข่ นี่นะทุกคน อันนี้คือไข่ของมัน นี่คือไข่นะครับ อุ้ยกินไข่ก่อนดีกว่า อื้อหือ อ่าทุกคนครับเรียบร้อยนะครับสำหรับการกินหมึกวันนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า โลเรากินไปประมาณสักครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณสัก เจ็ดแปด ขีดนะครับเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวเอาไปทำตัวเป็นกระเพราหรือไม่ก็เป็นผัดกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมยังไงขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับสำหรับหนึ่งล้านซับที่ผ่านมานะครับเรายังอยู่ด้วยกันนะทุกคนอยากให้กี้กินอะไรก็บอกมาได้เลยนะครับยังไงกี้ก็จะจัดเมนูให้แบบแซ่บๆเหมือนเดิมนะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้ครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย